ดู มีแต่ปลาเข้าครับ โอ้เห็ดมันก็ดอกไม่ใหญ่นี่ เนี่ย นี่ครับ <laughs> วุ้นมะพร้าวเอ้ยวุ้นมะวุ้น กอไผ่ครับนี่ไม่นี่ครับ <laughs> ผ่านกบเจอแล้วครับ จัดการเลยพี่ ครับผ่านไผ่ก็เคาะกล้องนี่ครับ เจออีกหมู่หนึ่งแล้วครับ กำลังโม่ครับอันนี้ ขี้ท่าเขา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับนี่ วันนี้พามาขึ้นเขาครับนี่ดู นี่ครับเขาที่จะขึ้นนี่ครับข้างหลัง นู้นเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เขาลูกนี้ครับ ดูครับบรรยากาศ ดู นี่จะปลาเข้าครับ นี่
บรรยากาศ ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงครับ มาเอาเย็นแล้วครับ <laughs> มืดแน่ครับวันนี้ นี่ครับขึ้นไปเขาตรงนี้ครับ
บรรยากาศไม่ต้องพูดถึง
เราต้องเดินขึ้นไปนู่นครับข้ามเขาขึ้นไปนู่นเลยใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ
ใช่ใช่
ข้ามไปห้าลูกเขาครับ
ประมาณห้าลูกเขาครับผ่านบอก
ห้าลูกเขาอะ
นี่ครับสมาชิกมากันสี่คนครับนี่กำลังแต่งตัวครับ มีพานไผ่แล้วก็นำทีมโดยพานไผ่ครับนี่ <laughs> แล้วก็พานกบครับนี่ครับ นี่ครับแต่งตัวครับแล้วก็ ลองขึ้นไปดูเซอร์เวย์ข้างบนนู้นครับ ไป ไปครับเริ่มขึ้นเขากันแล้วครับ นี่ บรรยากาศดี เราจะขึ้นไปข้างบนนู้นครับ ไป นี่ครับดูบุกคอนโอ้โหต้นเท่าแขนเลยโอ้ โหต้นใหญ่จริงครับ นี่อันนี้บุกขังคกหรือเปล่าครับ โอ้ต้นใหญ่จัดเลยครับนี่บุกคอน เดี๋ยวไปดูโคกเห็ดข้างบนครับนู่นครับไป นี่ครับดูรอยจิ้ม นี่ครับ ดูดอกเห็ดครับนี่ โอ้เห็ดมันก็ดอกไม่ใหญ่นี่ เนี่ย เอ๊ะดอกเห็ด โอ้โห เห็ดมันก็ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับดูรอยจิ้มแหลกลานเลยครับ บอกมีข่าวมาว่าเขาขนไปสามสิบกว่าโลแล้วครับ ก็เลยลองมาดูครับนี่ ไปครับ
ต้องไปข้างบน
นี่ครับ เดินขึ้นมา ถึงสันเขาครับ นี่ เดินข้ามจากฝั่งนู้นครับ ขึ้นมาถึงสันเขาฝั่งนี้ก็เป็น ดงยางครับ จุดหมายก็คือ ต้องขึ้นไปเรื่อยๆครับนู่น ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไป
ตามมันดิคุณโอ้โห
นี่ครับโอ้ ขึ้นมานั่งพักอยู่บนสันเขาครับ สัมภาษณ์นะครับพานเป็นไง
โอ้ เหนื่อยครับ แต่ยังไม่เจอเห็ดเลยครับ ยังไม่ถึงครึ่งทาง
เดินมา เดินมาส่องลูกเข่าแล้วครับ เดินสักครู่ครับไป
สามแล้วเนี่ยสี่แล้วเนี่ย
นี่ครับ <laughs> วุ้นมะพร้าวเอ้ยวุ้นมะวุ้น กอไผ่ครับนี่ไม่มีอะไรกินก็อันนี้นะครับ หากินวุ้น นี่ครับมันจะอยู่ตามข้อไม้ไผ่ที่มันไม่ค่อยสมประกอบครับ เดี๋ยวลองกินดูครับ นี่ครับ <laughs> ผ่านกบเจอแล้วครับ จัดการเลยพี่ ครับผ่านไผ่ก็เคาะก้องแกงก้องแกงอยู่ข้างบนครับ มันจะเจอรอยคนจิ้มครับข้างบน ฝนตกครับอาจจะถ่ายนานไม่ได้ครับ เพราะตอนนี้ก็โทรศัพท์เปียกแล้วครับ
น้ำเยอะ
นี่ครับ
โอ้โหขาด
ขาดไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับ ดึงเลยพี่ มันครับ สวย
ขึ้นมา โอ้เอาแล้ว
ไม่เอาละอ่านไปปล่อยไว้ไม่เอา <laughs> ปล่อยให้ปวกมันกิน เพื่อมาไม่เสียเที่ยวแล้วครับ <laughs> ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ผ่านกบได้ยำแล้วครับ
น้ำก็เยอะ
โทรศัพท์เปียกครับ โอ้ยน้ำหยดใส่โทรศัพท์เต็มนะครับ ตรงไหน ตรงไหน
อะไร
ลุงไผ่บอก เหมือนพันไผ่จะเจอครับตะโกนลงมา
โอ้
จิ้มเร็วๆทีพี่กบ <laughs> เอองัดงัดงัดเลย นี่ครับ โอ้โหดอกสวยนะ ดอกก้านยาวมากเลยครับ โอ้ยน้ำหยดใส่โทรศัพท์หมดแล้ว โอ้โหดอกใหญ่มากเลย ดูโอ้ ดอกครับสุดยอด ไปเดี๋ยว ไปดูข้างบนอีกกระจุกหนึ่งครับพันไผ่ตะโกนลงมาเมื่อกี้นี้ ไม่รู้ว่าเจอหรือว่าอะไรยังไง ได้ยินไม่ชัด ไปครับไปดูข้างบนครับไป นี่ครับ เจออีกหมู่หนึ่งแล้วครับ กำลังโม่ครับอันนี้ ขี้ท่าเขา
อืมน้ำ
ดอกถนัดเลยครับนี่ ใส่ถุงไปเลย รวมไปเลย นี่ครับ <laughs> ดอก
จะป่วยเลย
ตรงนี้ เละหมด โทรศัพท์เปียกหมด หินเยอะครับนี่ครับภูเขา อืม โขนต้นไม้นี่ดอกนี่ เห็ดขี้ซากเหรอ มันหยิก ดอกสวยๆ
เก็บ
นี่ดอกไง ตรงต้นไม้เนี่ย
โอ้โห
<laughs> ดึงขึ้นมาเลยพี่จิ้มไปแล้ว นี่ดอกหนึ่ง จิ้มขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ไม่ถึงปลวกครับเนี่ยถ้าจิ้มจิ้มขนาดนี้ยังไม่ถึงปลวกเลยครับ ลึกจัด <laughs> เอาต้นไม้ขึ้นมาทั้งต้นครับ นี่อีกดอกหนึ่ง
สองดอกก็
ดอกเดียว มันแตก ไปครับ ตอนนี้เต็มแล้ว น้ำเต็มหน้าจอแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ไปครับไป